พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่ 22 หน้าที่ 36 ข้อที่ 36 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาลทานห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉน คือ ทายกย่อมให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตน 1 ทายกย่อมให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป 1 ทายกย่อมให้ทานในสมัยข้าวแพง 1 ทายกย่อมให้ข้าวใหม่แก่ผู้มีศีล 1 ทายกย่อมให้ผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีล 1 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาลทานห้าประการนี้แล ผู้มีปัญญา รู้ความประสงค์ ปราศจากความตระหนี่ ย่อมให้ทานในกาลที่ควรให้ เพราะผู้ให้ทานตามกาล ในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติซื่อตรง ผู้มีใจคงที่ เป็นผู้มีใจผ่องใส ทักขิณาทานจึงจะมีผลไพบูลย์ ชนเหล่าใดย่อมอนุโมทนาหรือช่วยเหลือในทักขิณาทานนั้น ทักขิณาทานนั้นย่อมไม่มีผลบกพร่อง เพราะการอนุโมทนาหรือการช่วยเหลือนั้น แม้พวกที่อนุโมทนาหรือช่วยเหลือ ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ เพราะฉะนั้น ผู้มีจิตไม่ท้อถอยจึงควรให้ทานในเขตที่มีผลมาก บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก